สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ผมสิมาผัดปลาดุกกับพี่น้อง ว่าสิผัดอันนี้ผัดเป็นผัดกะเพราดีกว่าครับพี่น้องมัน ง่ายคือดีคำๆเลยครับพี่น้องแบบรวดเร็วทันใจพริกสดครับผมพี่น้อง กะเพรา ปลาดุกพริกสด อ่าเดี๋ยวผมสิต้องขอทอดปลาก่อนครับพี่น้องทอดปลาจังหน่อยก่อน ให้ปลามันสุกก่อนครับ ครับปลาดุกโอ้ยตัวใหญ่ ใส่แป้งจังหน่อยครับพี่น้อง เกลือน้ำจังหน่อย พอแล้วครับแค่นี้ ขออนุญาตใส่มือเลยครับพี่น้อง ใส่ลูกถุงแล้วใส่มืออย่าง <laughs> จังสิ นี่ครับผมเข่าน้ำเข่าเนื้อนะครับเดี๋ยวทอด ปลาก่อนครับ จังมาผัด อ่าครับผม ลงไป ทอดพอสุกเหลือง ก็พอแล้วพี่น้อง สิบ่ทอดกรอบ โอ้ยสุดยอดเลยครับ ที่เด็ดอีกแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวสุกไอ้ทีแล้วก็ ปรุงครับ <coughs> นี่ครับผม สุกแล้วสุกแล้ว ทอดแค่สุกพอครับ เดี๋ยวเราจังมาผัดต่ออีก นี่ครับผม อ่าครับบัดนี้ เอ้ยน้องสมัคร สมัครควัน เอ้ย สมัครถือว่าสำลัก ว่าจาม เออ หอมพี่น้อง รสดีรสดี รสดีก็จับกันเป็นก้อนเลย รสชาติก่อน ตาลจังหน่อย จัดจาน เผ็ดจัดจานแน่นอนพี่น้อง บอกเลยว่าจัดจานจัดจาน เรียบร้อย ไอ้ครับผม สุดยอดเลย กะเพราปลาครับอันนี้ กะเพราปลาดุก เอื้อ ที่เด็ดอีกแล้ว มาพี่น้องนี่ครับผม แนวกินเฮา กะบ่กินข้าวครับมื้อนี้บ่อยากข้าวเลย เขาเอิ้นว่าไงผัดกิน เป็นกับกับแกล้มกับแกล้มกับ ปลาดุกตัวใหญ่พี่น้องผัด แบ่งให้ พ่อเพิ่นกินน้ำเหรอครับ มันก็ข้าวเจ้า เพราะผมบ่อยากเข้าครับพี่น้อง อ้าย พริกครับ เผ็ดสะใจ ช่วงนี้อากาศจะร้อนครับพี่น้อง เริ่มร้อนแล้ว ขนาดเห็นกับข้าวข้าวเดียวเหงื่อแตก <laughs> ร้อนหลายครับ ใครเนี่ยแต่ เออเนี่ยอยู่ริมทงนะครับ มันสิเย็น เผ็ดสะใจ ยอด ตัวใหญ่สีลาบก็แซ่บเลยพี่น้อง <coughs> อย่างเราไปลาบ หรือว่าก้อยก็ได้ อืม ยังล่ะ หมุน เดี๋ยวกินเดี๋ยวเอาให้กิน เออเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน ไล่ยังอยู่เลยเดี๋ยวโอ้ย อ่า เยี่ยม สมัยหน่อยๆครับพี่น้อง กินครับพี่น้องโอ้ย เอามา จีกินมันแซ่บ <coughs> โดยเฉพาะตัวไข่นะ คุยเรื่องสมัยก่อนนะพี่น้องสมัยก่อน <coughs> ไปเลี้ยงควายอย่างเงี้ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะท้องหน้าตะกี้ เงินหนึ่งสิ มีควายมีงัวครับว่ามันเกือบผู้หลังครับพี่น้อง เด็กหน่อยก็ไปเลี้ยง เลี้ยงควายเลี้ยงงัว ก็ ขี้เกียจ <laughs> ใครเคยกินนะครับ เพราะว่าเถียงใดเนี่ยโอ้ยขึ้น ขึ้นเถียงละจับขี้เกียจมาย่างกินครับพี่น้องมาจี้กิน แซ่บ แล้วสมัยน้อยๆนะสมัยผมเนี่ย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยก็สิ สิมี แนวที่เอาไปนำนะครับพี่น้องก็สิมีก็สิมียาม ยามสะพายข้าง ยามแล้วก็ในหันก็สิมีน้ำ มีน้ำ มีข้าว มีแจ่วเนาะตะกี้แจ่วบองอ่ะแจ่วบอง แจ่วบองติดไปแล้วก็ มีมีด มีมีดอันนึงมีมีดพกแล้วก็มีโอ้ยุง มีหนังหนังสติ๊กครับผมหนังสติ๊ก นะครับผมการไม่ย่ำกับปอมกับมีสิมีบ่วงนำ แล้วก็มีไฟแช็กครับพี่น้อง ไฟแช็ก ไปเนี่ยตั้งแต่เช้าหอดค่ำเลยครับกลับมาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาไปโรงเรียน นี่ครับเป็นวิธีเลี้ยงหอยสมัยของมือนี่มุ้มีเนี่ยครับอู้ตะกี้แบบม่วนแห้ง ตันไปท่านนะครับพี่น้อง <laughs> เลี้ยงเลี้ยงเขาเลี้ยงเลี้ยงควายแบบไปเป็นหมู่เลยครับแบบไปเป็นหมู่แบบ ปล่อยลง กินหญ้าน้ำทงน้ำหนองน้ำเสียโอ้ เต็งหน่อยก็หากิน เดือก็ไปหาเขาเอิ้นขึ้นมะขามหวานนะครับลักมะขามหวานนะเจ้า <laughs> นี่ครับเป็นวิธีสมัยก่อนเนี่ยแบบ มันสุดยอดแล้วครับพี่น้องคู่เหมือนว่ามีครับพี่น้อง ตะกี้นะ <coughs> ผมสิเล่นอหย่างเนาะรุ่นผมตะกี้ เล่นลูกแก้วนะครับพี่น้องดีลูกแก้วอะไป <laughs> ดีลูกแก้ว ดีลูกแก้ว เล่นในมะขาม โอ้เล่นแบบ สมัยสมัยแต่ก่อนมัน มีแนวเล่นหลายครับพี่น้อง แต่ว่าแบบเป่ายางสิเนาะครับพี่น้องเป่ายาง มือนี่หา หาบ่มีนะครับพี่น้อง ไปอยากหัวเป่ายางจังไดก็ มาสิหาเบิ่งได้ครับพี่น้องนี่สิเฮ็ดคลิปเป่ายางพี่น้องเบิ่ง <laughs> เป่ายาง ส่วนพวกผู้หญิงมันก็สิไปโดดหนังยาง วันนี้พาคุยแบบสมัย เป็นเด็กน้อยครับพี่น้องสมัยเป็นเด็กน้อยก็ สมัยตะกี้ก็ ตอนผมเป็นน้อยเนี่ย โทรศัพท์นี่ก็บ่มีเลยครับพี่น้อง โทรศัพท์บ่มี โทรศัพท์มามีตอนอยู่ประมาณ ม.ปลายมั้ง หมู่บ้านหนึ่งลงมาตู้หนึ่งโอ้ยเข้าแถวกัน ไปลองโทรเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> ครั้งแรก สัมผัส สัมผัสไอ้โทรศัพท์โทรศัพท์ตู้คู่มือก็บ่มีแล้วครับพี่น้อง ป้าเฮายังล่ะ เฮาไปทัวร์แล้วนั่น เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกิน นี่แหละกลางนะครับพี่น้องเอาไว้ให้สมุน ไว้สมุนกินน้ำ <coughs> ครับผมวันนี้หากินแบบบ้านกัน <coughs> ผัด ปลาดุกนะครับพี่น้องผัดปลาดุก ผมผัดเป็นแบบกะเพราเลยครับพี่น้อง เอา เครื่องที่มี ในบ้านเขานี่แหละครับพี่น้องผัดเลย สไตล์ผมนี่สิเป็นการหากินแบบว่า ผมสิเน้นแบบว่า เอาของที่เขามีครับมาปรุงเป็นอาหารก็สิบ่ได้แบบว่า ซื้อเครื่องอิหยังมาหลากหลายครับผมก็สิ เขามีหยังเขาก็เอามาสามารถปรุงเป็นอาหารได้ครับพี่น้องอาหารมันอยู่รอบตัวเราเฮาครับพี่น้องก็เฮาก็สามารถเอามา ประยุกต์มาเฮ็ดได้ครับผม ก็บ่จำเป็นต้อง ซื้อแบบว่า เต็มรูปแบบคุยางครับพี่น้องเฮามีหยังเฮาก็เอามาเฮ็ดเป็นกับข้าวได้ครับพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับจังบ่พลาด คลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุ่นทะเบิ่งครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ